สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาของสาระเพื่อการดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ โรคซีสต์ในเต้านมเป็นโรคที่พบค่อนข้างบ่อยในสตรีวัยกลางคนค่ะ ซึ่งมักจะสร้างความวิตกกังวลว่าจะกลายเป็นมะเร็ง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ซีสต์ในเต้านมแทบไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมเลยแหละค่ะ วันนี้คุณฟ้ารุ่นรุ่งมีประสบการณ์สุขภาพ และการดูแลตัวเองของแขกรับเชิญมาแบ่งปัน หลังจากที่ตรวจพบซีสต์บริเวณเต้านม ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทองจันทร์
สวัสดีค่ะ
พี่ทองจันทร์ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำพระค่ะ
ทำพระคือหล่อขึ้นรูปอะไรอย่างนี้เลย
จ้า จ้าเหรอ จ้าจ้า
แล้ววันหนึ่งเหนื่อยไหมคะทำงาน
เหนื่อยค่ะ ยกพระหนักเก้านิ้วอ่ะหนักค่ะ
กี่โลคะเก้านิ้ว
โอ้โหเยอะเหมือนกันในกี่ลูกเป็นสิบ
อืมไม่ใช่เล่นๆเลยนะต้องต้องแข็งแรงมากๆนะคะอันนี้กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยนะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
<laughs> ก่อนหน้านี้นะคะพี่ทองจันทร์มีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนหน้านี้เหรอครับมันก็แบบเป็นซีสต์ที่นมนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละเพราะว่าเราเข้าดินหนักๆเข้ามันก็คล้ายๆว่ามันเป็นเรื่อยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นเราก็ไปผ่าออก
ค่ะ
กลัวเป็นมะเร็งไปลองตรวจดูก็ไปผ่าออกแล้วตอนหลังมามารู้ว่าเป็นอีกเป็นก้อนอีกก็เลยไม่กล้าไปผ่าก็เลยกินยาน้ำเห็ด
อืม ค่ะ ค่ะ น้ำเห็ดไม่ใช่ยาเนาะนะคะอ่านะคะทีนี้เนี่ยพอเราดื่มน้ำเห็ดเข้าไปแล้วร่างกายเราเป็นยังไงบ้างคะ
นั่นเนี่ยไม่ใช่ บอกดีขึ้นค่ะที่เราทำงานเหนื่อยก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่เม็ดที่มันขึ้นนี่ยุบหายเลยก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันยุบหายไปได้ยังไง
ล่ะคะที่มันขึ้นใหม่ขึ้นมาเราเราเราถ้าเกิดเราคลำแล้วเราเจอไหม
ค่ะขึ้นใหม่ค่ะ ตอนนี้ไม่เจอตอนที่ขึ้นใหม่ๆเจอลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ
อยู่ช่วงไหนคะ
เนี่ยอยู่ช่วงใต้ใต้ใต้ล่างจ้า
ใต้ราวนมอ่าช่วงช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยเอ่อตอนที่ตอนนั้นที่เราสัมผัสเนี่ยมันขนาดประมาณ
จ้าจ้าจ้าช่วงนี้ มันขึ้นเป็นลูกเลยค่ะ
ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ขนาดสองเส้นหรืออะไรขนาดนี้ใหญ่เหมือนกันพอเราจับดูนะ
ประมาณสอง อื
นั่นแหละ
มค่ะ
จ้า
แล้วตอนนี้ได้ไปหาคุณหมอไหมคะ
ตอนแรกอะแต่ก่อนนี้เลยนะไปผ่าผ่าออกว่าตอนหลังมันขึ้นใหม่อีกไม่กล้าไปผ่าก็เลยลองกินน้ำเห็ดดูว่าเผื่อมันยุบหายแล้วเราไม่ต้องไปผ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วมันยุบหายจริงๆเลยค่ะ
มันยุบหายจริงๆเลยนะ
จ้า
<laughs> ตอนแรกที่เราตัดสินใจสั่งซื้อนี่คือรู้จากน้ำเห็ดได้ยังไงอะคะ
ก็ฟังที่ประกาศอยู่ในวิทยุค่ะ
โอ้ แล้วเราเชื่อเขาเลยเหรอคะ
ก็เห็นที่ เขาประกาศมาที่คนที่เขากินเขาบอกว่ามันหายก็เลยลองกินดูเพราะมันหายจริง
แล้วมันหายจริงๆ เราไม่รู้หรอกแต่ว่าเราอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเราเองอย่างนี้นะคะ
จ้าจ้า
แล้วก็เป็นเหมือนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้
จ้า
รู้สึกยังไงบ้างคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นโอ้
ดีใจมากเลยค่ะ
นะดีใจมากๆนะคะฟ้ารุ่งรุ่งเองก็ดีใจมากๆด้วยนะคะ
จ้า
เพราะว่าการเป็นซีสต์ที่เต้านมเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าใช่ไหมคะ
จ้า จ้า ตกใจเลยขึ้นมาใหม่ที่ตกใจเลยค่ะเพราะว่ามันขึ้นก้อนใหญ่กว่าเก่าเนาะไม่ตกใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราเลยไม่ไปคิดว่ากินยาลองกินดู
ค่ะ
สักขวดสองขวด ก็เลยกินขวดเดียวว่ามันยุบหายไปเลยดีใจมากเลย
ค่ะ ดีใจมากเลยเอาขวดเดียวเองด้วย
ก็เลยกิน จ้าแล้วกินต่ออีกสองขวดระยะขวดแรกก็ปวดหลังหน้าดูเลยเนี่ยนอนคืนปวดเพราะเรายกพระหนักนะ
อืม จ้าใช
เนี่ยพระมัน่จะใหญ่เนาะหนัก
จ้า
นั่นแหละ
อันนี้เนี่ยหล่อพระเนี่ยยกพักเอ่อปกติยกสามสิบ สามสิบองค์
สามสิบองค์
ทุกวันนี้ยกสามสิบห้าองค์ได้แล้วนะ
น่าจะได้
แข็งแรงกว่าเดิมนะคะแข็งแรงขนาดนี้นะคะ
จ้าจ้า
ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะจะได้เพิ่มความแข็งแรงให้ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะนะคะกับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
เป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ ว่าจะมีซีสต์หรือเนื้องอกเกิดขึ้นภายในอวัยวะส่วนใดของร่างกาย จึงจะต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายเพื่อหาสิ่งผิดปกติอยู่เสมอ และก็ควรใส่ใจดูแลสุขภาพ เสริมสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกาย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ